นาเขาที่ขอนแก่นนะคะ ของของเขาค่ะไม่ใช่ของเรา ของพ่อบ้าน จะแห้งแล้ง ไม่เหมือน ทุ่งนาหน้าแล้งก็จะประมาณนี้แหละนะ ต้นไม้ก็ไม่เขียวต้องเกวียน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็น ก้อนหินแดงๆ หรือเขาเรียกว่าขี้หินเหนั่นแหละค่ะ ทางโน้นก็คนจะเที่ยวเยอะ สมัยนี้ดีนะคะ ไปนั่งด้วย ก็ถ้าคนยุคนั่นแหละค่ะ ทางโน้นก็คนจะเที่ยวเยอะ สมัยนี้ดีนะคะ ต้องเกวียน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็น ก้อนหินแดงๆ หรือเขาเรียกว่าขี้หินเหจะแห้งแล้ง ไม่เหมือน อันนี้ก็ ทางกลับบ้านเดี๋ยวคือ ไปอีกสักนิดก็จะถึงทางคอนกรีต เจ้าของนาเขาพามาเลาะนาค่ะ เลาะเสร็จก็กลับอันนี้ทาง ออกจากทุ่งนาแล้วนะคะ ทางกลับมาเลย ก็บรรยากาศก็รู้สึกว่า เจ้าของนาเขาพามาเลาะนาค่ะ เลาะเสร็จก็กลับอันนี้ทาง ออกจากทุ่งนาแล้วนะคะ ทางกลับจะแห้งแล้ง ไม่เหมือน ด้านหน้าก็จะเป็น ก้อนหินแดงๆ หรือเขาเรียกว่าขี้หินเห 90 ก็น่าจะทันเนาะ นี่นะคะ นี่ขึ้นทางคอนกรีตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ จะมีทางเข้าสองทาง เพราะอีกทางหนึ่งจะเป็นด้านหลังนาเขาที่ขอนแก่นนะคะ ของของเขาค่ะไม่ใช่ของเรา ของพ่อบ้าน นาเขาที่ขอนแก่นนะคะ ของของเขาค่ะไม่ใช่ของเรา ของพ่อบ้าน ทุ่งนารถยนต์เข้าถึงหมด ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนต้องเดินหรือไม่ก็นั่ง ด้านหน้าก็จะเป็นก้อนหินแดงๆ หรือเขาเรียกว่าขี้หินแห่งอีกทางจะเป็นด้านหน้า ถ้าด้านหน้าก็เป็นทางไอ้นี่ 90 ก็น่าจะทันเนาะนี่นะคะ บ้าน ถ้าเป็นหน้าฝนคงจะเละตุ้มเป๊ะ อันนี้มันไปนั่งด้วย ก็ถ้าคนยกไปนั่งด้วย ก็ถ้าคนยกไปนั่งด้วย ก็ถ้าคนยกก็สะดวกตรงนี้แหละค่ะสมัยนี้ บางที่ก็คอนกรีตผ่านทุ่งนา อันนี้ก็ทางกลับบ้านเดี๋ยวคือไปอีกสักนิดก็จะถึงทางคอนกรีตทุ่งนาหน้าแล้งก็จะประมาณนี้แหละนะ ต้นไม้ก็ไม่เขียวต้องเกวียน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมาเลยก็บรรยากาศก็รู้สึกว่าไม่เหมือนที่จังหวัดเลย อันนี้นาทุ่งนารถยนต์เข้าถึงหมด ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนต้องเดินหรือไม่ก็นั่งนั่นแหละค่ะ ทางโน้นก็คนจะเที่ยวเยอะ สมัยนี้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เขาพามาเลาะทุ่งนา อันนี้ก็ทางกลับบ้านเดี๋ยวคือไปอีกสักนิดก็จะถึงทางคอนกรีตทุ่งนาหน้าแล้งก็จะประมาณนี้แหละนะ ต้นไม้ก็ไม่ ไม่เขียว นี่ขึ้นทางคอนกรีตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ ทางแบบไม่ ก็สะดวกกว่าทางด้านหลังหน่อย ด้านหลังนี่ก็มันไอ้นี่จะขรุขระนี่เลยค่ะ ทางแบบไม่ ก็สะดวกกว่าทางด้านหลังหน่อย ด้านหลังนี่ก็มันไอ้นี่จะขรุขระนี่เลยค่ะ ทางแบบไม่ ก็สะดวกกว่าทางด้านหลังหน่อย ด้านหลังนี่ก็มันไอ้นี่จะขรุขระอีกทางจะเป็นด้านหน้า ถ้าด้านหน้าก็เป็นทางไอ้นี่ นี่ขึ้นทางคอนกรีตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ จะมีทางเข้าสองทาง เพราะอีกทางหนึ่งจะเป็นด้านหลัง ก็สะดวกตรงนี้แหละค่ะสมัยนี้ บางที่ก็ คอนกรีตผ่านทุ่งนา นี่ขึ้นทางคอนกรีตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ทันสมัยนั่งเกวียนไหม ก็เคยเห็นอยู่ค่ะตอนเด็กๆนั่งเกวียน แล้วก็ขึ้น จะมีทางเข้าสองทาง เพราะอีกทางหนึ่งจะเป็นด้านหลังนี่เลยค่ะ ทางแบบไม่ ก็สะดวกกว่าทางด้านหลังหน่อย ด้านหลังนี่ก็มันไอ้นี่จะขรุขระ ไม่เหมือนที่จังหวัดเลย อันนี้นา ทุ่งนาหน้าแล้งก็จะประมาณนี้แหละนะ ต้นไม้ก็ไม่เขียว นี่ขึ้นทางคอนกรีตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าของนาเขาพามาเลาะนาค่ะ เลาะเสร็จก็กลับ อันนี้ทาง ออกจากทุ่งนาแล้วนะคะ ทางกลับ ก็สะดวกตรงนี้แหละค่ะสมัยนี้ บางที่ก็ คอนกรีตผ่านทุ่งนาอีกทางจะเป็นด้านหน้า ถ้าด้านหน้าก็เป็นทางไอ้นี่บ้าน ถ้าเป็นหน้าฝน คงจะเละตุ้มเป๊ะ อันนี้มัน เจ้าของนาเขาพามาเลาะนาค่ะ เลาะเสร็จก็กลับอันนี้ทางออกจากทุ่งนาแล้วนะคะ ทางกลับ เจ้าของนาเขาพามาเลาะนาค่ะ เลาะเสร็จก็กลับ อันนี้ทางออกจากทุ่งนาแล้วนะคะ ทางกลับ อีกทางจะเป็นด้านหน้า ถ้าด้านหน้าก็เป็นทางไอ้นี่ นี่ขึ้นทางคอนกรีตแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เหมือนหน้านาเนาะ หน้านา หน้านานี่มองไปทางไหนก็เขียว น่ามองไปหมดเลย ไม่เหมือนที่จังหวัดเลย อันนี้นาไปนั่งด้วย ก็ถ้าคนยุคนั่นแหละค่ะ ทางโน้นก็คนจะเที่ยวเยอะ สมัยนี้ดีนะคะ ทุ่งนารถยนต์เข้าถึงหมด ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนต้องเดินหรือไม่ก็นั่ง ไม่เหมือนที่จังหวัดเลย